ท้องฟ้าครึ้มๆแบบฝนสิตกเลยเนาะทุกคนแต่ก็มีลม ลมเย็นๆโชยมาเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้กำลังพากันเข้าสวน รดมักถั่วมักแตงเครื่องปลูกของฝังพี่น้องอยู่สองแม่ลูกเด้อมื้อนี้ เพราะว่าพ่อเมือในบ้าน พ่อเมือสะหวันนะเขตเนาะ ใส่วอร์ม
สบายดีจ้า มันลมหนาวอยากเป็นหวัดเป็นไอ
อืมวอร์มนี่มันกันลม <laughs> กันเป็นหวัดเป็นไอ มักแตงเบิ่งแหน่
แกงแกงกับขอให้
อยากให้เบิ่งว่าความจริงมันเป็นหมากน้อยหลายแต่ว่ามันอันนี้ทุกคนเบิ่งติ
มันซีดจังเป็นหยัง
มันมีแต่ซีดนี่เบิ่ง
มันบ่สมบูรณ์
เครือหนึ่งนะนี่ คันถ้าว่าฝุ่นปุ๋ยเราก็ใส่ได้ล่ะ แต่ว่าขึ้นมาน่ะอันบ่ได้ว่าแต่ซ้ำนั่นเนาะนี่
หน้าข้างหน้าก็ยัง
ความจริงนะมันเป็นดกเห็นบ่นี่มันเน่ามันหล่นมันเปื่อยไปเลยเด้อ อืมเบิ่งแหน่มือซ้อนหาน้ำมาจับขูดไปดึงสายยาง หลุดมักแตงหาได้ถิ่มละล่าฮะ เบิ่งเตี้ยนี่กะ คือแบบได้แต่ปิดมาให้งัวกินหั้นแหล้วเนาะนี่ค่ะ มันขายก็บ่ได้กินก็บ่ได้เป็ดให้เป็ดแหน่เบิ่งแหน่ทุกคนผู้ปาดแม่ ฮะ ให้ว่าแนวใดซะ นี่ ได้ถิ่มพี่น้อง มันเป็นญ้อนแมงวันทองหรือว่าอิหยัง แท้เด้ดกดกเบิ่ง เสียดายมักแตงอีแม่ข้อยเด้ ฮะ เบิ่งแต่ละหน่วย บ่ได้เอากระซามลงมาซ้ำเด้นี่ เบิ่งข้างนี่ก็พอข้างนี้ เป็นแบบนี้เบิดทุกข้างเลย มักแตงหั้งก็เก็บขายสองเทื่อจุบอันได้อันนั้นแหละแม่ หั้งก็ได้อันค่าทึนค่าในมันเพราะว่าในน่ะป่องละ สองร้อยห้าสิบบาท
มันก็ได้สามร้อยซาว
หั้งก็ได้สามร้อยซาวเพิ่นว่า หักมักแตงน่ะเบิดแล้ว <laughs> ได้เก็บอีกเทื่อหนึ่งก็จักสิได้จักถุงก็คือเรียบร้อยเนาะ
เศร้าให้ไปก็มา เศร้าให้ไปก็มา
แต่ว่าถั่วนี่นะมันสิเก็บได้ดนกว่าถ้าปกติแล้วนะเนาะแต่ว่าตอนนี้นะบ่ฮู้ว่ามันสิดนบ่เพราะว่าเรามีศัตรูพืชก็คือแมงขี้ไห่นี่เห็นบ่ มันมากิน ยอดกินงวงดอกนะเบิด สะอ่อนบักถั่วเด้ยาวบักคักเนาะคันงวงขึ้นสูงส่ำนี้แหละหมากยาวอยู่คันงวงใดบ่วิดดินนะมันก็สิขอดเพราะว่าเฮ็ดให้มันยืดตัวออกบ่ได้เต็มที่หั้นนะทุกคนเนาะเนาะถ้ามันถึงพื้นแล้วมันก็ขอดก็คดอยู่ตามดินหั้นแหละมันบ่ได้ซ้ำหนึ่งได้พี่น้องเนาะทั้งกินนะมันก็กินได้อยู่ไผสิไปกินหวาดกินไหวเบิ่งติใบมักถั่วเหียนแกกแซกมีแต่เพิ่นนี่มาเฮ็ดฮะไปกินใบไม้ใบอื่นพูนเบิ่งแหน่
กัดดอกกัดหมากอ่อน
แม่นบ่ได้เหียนแต่ใบเห็นบ่นี่อันนี้คืองวงดอกมันมันกินเบิดอิหยังที่กินได้หั้นนะเนาะพอใบไม้มันป่งซ่าได้เห็นบ่แมงอันนี้มันเกิดก่อนแล้วมันสิไปเข้าเครื่องปลูกของฝังเฮาถ้าแบบว่ามันป่งไวนะมันก็สิบ่ได้กินถั่วเห็นบ่นี่ป๊าดเหียนมันก็เฮ็ดให้เครื่องปลูกเฮาเสียหายแล้วบัดทีนี้เบิ่งติเบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งแหน่ทุกคนเบิ่ง
ว้ายหักเลย
มีแต่งวงอันนี้ซื่อๆ
ทำไมมันถึงหักแท้ขาด
ปกติสิเป็นดอกนี่เห็นบ่ มันกินเบิด
บ่มี
แล้วมันก็เฮ็ดให้บ่มีหมักถั่วน้อยบัดทีนี้ป๊าดโถทางหลังอีแม่วิวงามงามแม่แนมมาแนมมา
ตัวนี้ที่มันหักเลยนี่
<laughs> มืดครึ้มอึมครึมอยู่แสดงว่าครึ้มลมละล่าบ้านสวรรค์นี่ค่ะบ่มีฝนจ่อย
โตกิบกิบแต่เช้าเลย
ป้าดอีแม่วันอาทิตย์เพื่อวันอาทิตย์มันสิบ่เฒ่าก่อนบ่มักถั่วซุมเฮานี่ว่าอยากพากันเอามื้อลงตลาดวันอาทิตย์
วันศุกร์แล้วมันจะเก็บ
เบิ่ง <laughs> เครือนี่เหียนเหียนจนบ่มีใบทั้งยอดดอกใบเกลี้ยงให้ว่าได้สัก
ทำสุก
<sighs> จักสิเอาหยังมาใส่ให้มันหนีอ่ะบ่ทุกคน
นี่คือจับถั่ว
ขัวกินบ่ไหวขนาดขัวเทื่อนึงอิ่มหอสามมื้อ
ถั่วไก่
อืม
เก็บถั่วไก่
ชิมทำให้พอดีหวาน
ตัดปากลงมองดอก
เบิ่งในถั่วจะแม่นหมากยาวมัดละสิบบาทจ้าเรือแมงขี้ไห่กินจังได้ขายเบิ่งแหน่ขนาดทางก็เก็บไปเทื่อแรกเดี๋ยวคือมันบ่สมบูรณ์อันนี้อีแม่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเมื่อกี้นี่อืมสะอ่อนมักถั่วย่อหยำย่างอยู่ปุ๊อืมพี่ตัวใดมันขึ้นบ่ได้ในดินนะเห็นบ่นี่แบบนี้มันสิกองหัวหยัวเลยแหละทุกคนมันก็เฮ็ดให้กลายเป็นว่าหมากมันขอดไปเลยเนาะงวงเห็นบ่คันแม่นมันอยู่สูงนะหมากมันซื่อได้นี่ค่ะเนาะเฮ็ดให้หมากถั่วหลั่งไปเลยป๊าดพี่มันบ่ใหญ่เลยอย่าคือมันบ่หลายมันเฮ็ดให้เป็นแห้งๆอยู่โอ้ยเพียก็มายามของเรา อันสิเป็นแตงอีกสองข้าง ฝั่งทางเทิงเนาะ เดี๋ยวฉันสิหาเก็บหมากที่มันบ่งามหมากที่มันแมงน่ะขึ้นให้งัว เอาไว้มันก็เน่าทิ่มแล้วล่ะให้ว่าได้ซั่นน่ะ สูดแล้วแม่นมันหล่นหล่น อืม โถ่ เน่าเบิด โอ้เจ็บมือเด้โอ้ยเน่าเบิดเลย อืมอันนี้งามอยู่ เดี๋ยวเอาไปให้อีแม่เฒ่าเนาะ หนาว แต่ดีนะสวรรค์คิดว่าอากาศหนาวลมๆเนี่ยมันไข้กว่าร้อนร้อนน่ะมันอยู่บ่ได้ เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาแล้วโอ้ยยามนอนมันก็ลำบาก แม่เซ็ตแล้วไปจักข้างหลัง อันนี้สิเป็นพริก ปลูกตั้งแต่เฮ็ดคันอันนั้นใหม่ๆหั้นก็เป็นแบบ <coughs> เป็นดอกเป็นหมากเนาะทุกคนเนาะ ปาโถ ก็ว่าปลูกกินนี่ล่ะจ้า อันนี้สิเป็นพริก พริก เราปลูกตั้งแต่ช่วงที่คันหนองเราอั่นคันนาเราแล้วใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิปลูกกินเหลือกินก็ขายปาดโถเบิ่งแหน่ มันสุกแดงหุ่งอยู่ เฮ้ๆ อันนี้แหละความสุขของชาวสวนเนาะทุกคนพอเห็นผลผลิตดี มันออกหมากออกผลแล้วก็ มันก็ดีใจนะมันชื่นใจนะแหม นี่ อันนี้หมากน้อยงามอยู่เด้นี่ พริกสวนมันก็ตั้งดกลีหลอเด้ทุกคนเนาะป๊าดดกกลโพนอยู่เดี๋ยวสิลองเก็บเมื่อซีมเบิ่งก่อนว่าเผ็ดบ่ เพราะว่าตั้งแต่เป็นนี่ก็กินแต่อยู่เทิงแล้วก็บ่ทันได้ลงมาเก็บอยู่นี่เนาะ จนว่ามันเริ่มแดงเริ่มสุกนำก็มี เป็นตาได้ลงตลาดได้แบบนี้กินบ่ทันก็ขายนำเนาะ นี่พริกสวนทุกคน นี่ได้แนวใส่อันนี้เก็บมักแตงไปให้อีแม่เฒ่า สิพาย่างเลาะเบิ่งแต่ละต้นเนาะก็เป็นดกสู่ต้นอยู่มีหมากน้อยแล้วก็หมากใหญ่ อันนี้สิเป็นหมากสีใหญ่ๆแน่เนาะ อันนี้สิเป็นหมากน้อย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าต้นใดแก่หลายซ้อนก็สิเก็บขึ้นเมือ อื้อหือป๊าดล้างมือก็สั่งมาดำอันนี้หมากใหญ่เนาะ แต่ว่ามันอยากหล่นหั้นนะทุกคนแบบซ้อนเว้าอะสะอ่อนพริกดกขะยาอยู่ทุกคนเนาะ เอาเมื่อเฮ็ดแจ่ว บักพริกดิบแกงใส่หน่อไม้ หรืออิหยังก็ได้ ปลูกอยู่หักสุดท้ายก็ซื้อบักพริกแห้งเขาคือเก่าเดะ นี่เบิ่งต้นนี้ก็สุกแล้ว อืม มันเริ่มแก่เริ่มสุกแล้วเนาะแต่ว่าอันสุกบ่หลายสิพาเลาะเก็บจนครบสิบห้าสิบหกต้น <laughs> ความดกของแต่ละต้นสิบ่ซ้ำกันเนาะ ป๊าดต้นนี้ เพราะว่ามันกำลังเป็นงวงดอกนำน่ะก็หลายหลายเดะเห็นบ่ ฮะ ดอกขาวคุยุขยาอยู่ สะอ้อนคักนี่เด้ นี่เด้ หมากขาวขยะอยู่เนี่ยทุกคนมันอยากหล่นอยากเน่านี่เห็นบ่ นี่พวกนี้นะ เด้ แล้วก็เป็นนอนเน่าถิ่มแล้วล่ะเบิ่งห้อยมันหล่นจนมันแห้งน่ะเบิดหลายหน่วยแล้ว ว้าโถปลูกตั้งแต่สนนั่นจนมาฮอดตูบหน่อยพอดีเนาะพริกสิบห้าสิบหกต้นแล้วก็มีต้นมะฮุ่งนำเบิ่ง ชี้ให้เบิ่ง นี่ ซ้ำสิกินเนาะ หมากใดที่มันเป็นก้อนมันก็สุกก่อนเนาะเป็นอยู่คู่ตาซ้ำว่ะ อืมอันนี้แก่แล้ว มันอยู่ทั้งพื้นใบมันเนาะเบิ่งทั้งหลุมสิหูว่าดกอยู่ เก็บแล้วเรียบร้อยทุกคนอันนี้สิเป็นพริกของเฮาเนาะเอาซ้ำพอกินพอมันมีอยู่แล้วอันนี้มักแตงเดี๋ยวไปแวะให้อีแม่เฒ่าเนาะแนวใส่กับกระถางดอกไม้เอาลงมาปลูกแล้วบ่ได้ปลูกก็เลยใส่ขึ้นพอบ่ได้เอากระซ้ำลงมาเนาะโอ้ย อ่อนซ้อนมะเขือเครือทุกคนเบิ่ง ซ้อนกำลังหดน้ำแล้วเนาะ โอ้ยบ่ค่อยสิแบบ มันหลายแล้วมันบ่ค่อยได้ขายมันอยู่ทางพื้นมันผู้แดงหุ่งอยู่ ตอนนี้มันก็บางๆแน่แล้วเนาะ สวนหลังจากเอาต้นข้าวโพดออกแปลนจังปางเลยบ่มีสีเขียวแล้ว เนาะ มีก็น้อยลงแต่เก่ายังว่าเขียวนำป่าข้าวโพด เด้ อวยมาฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็เบิดแล้วเนาะหอมอีแม่เลาก็เก็บขายหว่างช่วงบุญบ้าน เบิดเพราะว่านานนี่นะโลกอัน ปลูกแล้วก็โลกขายเป็นต้นเลย เด้ บรรยากาศรอบๆเถียงซอนเดี๋ยวสิพาเลาะสู่เบิ่งเนาะทุกคน เสาเรือนก็สมว่าเอามาตั้งไว้ให้อีแม่แยงอีหลีแต่ละมื้อแต่ละเด อันสิเป็นเถียงนาสวรรค์เองเนาะ อยู่เถียงนาน้อยห่างๆ แต่เราอยู่กับพ่อกับแม่น่ะอยู่ไสมันก็อบอุ่นเนาะ อันนี้สิเป็นสัตว์เลี้ยงของเราจ้า สิมารีวิวสัตว์เลี้ยงก่อน <laughs> มาถ่ายสู่เบิ่งเนาะ เขาลักเขาคอกไปเทียมห้อยเพราะว่าอากาศมันหนาว แล้วเบิ่งมาตั้งแต่บ่ายพู้นนี่นะ ไปข้างนอกก็บ่มีเหนี่ยวหญ้ากิน กลับเข้ามากินเฟืองเพราะมันเคยกินต้นมะข้าวโพดเนาะ หั้น แล้วมันก็สิมาโลด แล้วก็มาแล้วก็ผูกใส่เฟืองไว้เพราะว่าเราเก็บเฟืองแห้งไว้เนาะ อันนี้สิเป็นคอกเห็ดเนาะทุกคนเนาะ เห็ดน่ะมันก็ออก แต่ว่ามัน มันออกน้อยน่ะ ซอนเลยบ่ได้เข้าไปถ่ายสู่เบิ่งซะ อันนี้ก็สิเป็นสวน สวนได้หลายเดือนเลยเดะนี่นะ ต้นบักหุ่งเริ่มปลูกตั้งแต่เฮ็ดช่องใหม่ใหม่เนาะ จนตอนนี้ ต้นบักหุ่งหั้นก็ส่ำนี้ หกเจ็ดเดือนแล้ว รดน้ำทุกมื้อแต่ว่ามันอยู่ในโพนปลวก สัตว์เลี้ยงก็มีแต่งัวนี่แหละจ้าเนาะ เดะ กับคอกเฟืองแล้วก็เป็ดไก่ ชีวิตแบบบ้านบ้านหั้นนะทุกคน บ่มีอิหยังหลายนี่ ส่ำนี้ กอดจอดแกดแจดอยู่ แล้วก็เล้าข้าวเนาะ พู้มันกำลังกินข้าวอยู่เป็ดไก่ ลมต้นไม้หลอนแกกแสกอยู่เพราะว่าใบมันหล่นมันทันได้ปลงเนาะ เลี้ยวมาทางนี้ก็สิเห็นเถียงนาปาลีเลยนี่ เอิ้นใส่กันก็ได้ยินเนาะ นี่แหละเถียงแล้วก็ติดกับสวนอ้อย มักม่วงนะมันก็บ่ได้เป็นส่ำดอกเนาะ มันเป็นดอกแล้วแม่ขี้ไห้กินเบิดทุกคนเอ้ย อันนี้สิเป็นคอกเฟืองเขาน้าสาวเด้อเนาะ ของเขาสาวอนหรือว่าแม่น้องเหมย คอกเฟืองติดกัน ฮัลโหล หนาวบ่ หนาวบ่ เบิ่งตัวนี้หั้งก็เกิดใหม่เบิ่งติลูกมัน มันเกิดได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเด้นี่เด้ งัวน้อยเกิดหน้าแล้งนี่มันอยากอันนั้นเนาะเบิ่งแหน่แม่มันเฒ่าเฒ่า แม่มันน่ะตั้งแต่สวรรค์ยังน้อย ตั้งแต่งัว แต่น้องเมยยังน้อยๆตื่นเกิดมาแล้วก็แม่นโลดนี่ข้อยเกิดมาข้อยก็เห็นโลดงัวตัวนี้เนาะจนว่ามันเฒ่าเลี้ยงมาหลายหลายปี งัวเกิดหน้าแล้งนี่กะตากะบาบอยู่งัวน้อยมันบ่มีหญ้ากินเนาะมันอยาก มันบ่อยากใหญ่หั้นนะทุกคน นี่แหละ หลังบ้านเรา สิเป็นแบบนี้ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราสิไปหาเห็ดกินแลงแล้วเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ